อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดห้า นะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่ง บทที่ สี่ การบวก ลบ คูณหารจำนวนนับ เป็นแบบฝึกหัดของ สสวท อยู่ในหน้าที่ แปดสิบ ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะให้เราแสดงวิธีหาผลลัพธ์ในแนวนอนนะคะ ข้อที่หนึ่งใหญ่ก็จะมีอยู่ สาม ข้อย่อยนะคะ มาดูกันในข้อที่หนึ่งกันค่ะ มีเครื่องหมายที่ดำเนินการทั้งหมด สาม เครื่องหมายนะคะ ก็คือมีลบ มีคูณ มีบวก ถ้าเราไปเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ให้เราทำคูณก่อนค่ะ แต่ในในก่อนอื่นเราก็จะมาลอกโจทย์หนึ่งครั้งก่อนนะคะอ่ะทำคูณก่อนนะคะ โดยเวลาเราคูณเนี่ย เราจะไปคูณในกระดาษทดนะคะ ก็คือ สองพันแปดสิบ คูณกับ สิบหก นะคะ อ่ะ สองพันแปดสิบเก้า คูณ สิบหก หก เก้า ห้าสิบสี่ ใส่สี่ ทดห้า หก แปด สี่สิบแปด สี่สิบแปด บวกห้า ได้ห้าสิบสาม ใส่สาม ทดห้า หก คูณศูนย์ ได้ศูนย์ ศูนย์ บวกห้า ได้ห้า หก สอง สิบสอง หนึ่ง คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นค่ะ แล้วเราก็บวกกันตามปกตินะคะ ก็จะได้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย อ่ะ ขออภัยค่ะ สาม สาม บวกเก้าได้สิบสองนะคะ ได้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวอื่นที่เรายังไม่ได้ดำเนินการ เราก็ลอกตัวเลขไปปกตินะคะ ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสอง ก็ลอกไปตามปกติ ส่วนตรงนี้เราได้ทำการคูณไปแล้วนะคะ ได้คำตอบ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ เราก็แทนลงไปเลยอ่ะ จากนั้นก็บวก หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ อ่ะ พอได้แบบนี้มาแล้วนะคะ ให้เรานำจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองเนี่ยลบกันก่อนนะคะ ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสอง ลบกับ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ ลบไม่ได้เราก็ยืมหรือกระจายตามปกตินะคะ สองก็ไปกระจายจากสี่มากลายเป็นสิบสอง สี่ก็เหลือสามค่ะ สิบสองลบสี่เหลือแปด สามลบสองเหลือหนึ่ง ศูนย์ลบสี่ไม่ได้ไปกระจายจากหนึ่งมาค่ะ หนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์กลายเป็นสิบ สิบลบสี่เหลือหก ศูนย์ลบสามไม่ได้ไปกระจายจากห้าค่ะ ห้าเหลือสี่ ศูนย์กลายเป็นสิบ สิบลบสามเหลือเจ็ดค่ะ สี่ลบสามเหลือหนึ่ง ได้คำตอบคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบแปด เป็นคำตอบของจำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองลบกันนะคะ จากนั้นเหลือจำนวนที่สามที่เราจะนำมาบวกนะคะ อ่ะ เราก็เขียนต่อได้เลย หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ อ่ะ บวกกันในกระดาษทดนะคะ แปดบวกศูนย์ได้แปด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกกันสามตัวได้สาม ได้ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ก็ตอบลงไปเลยเป็นเลขไทยนะคะ เสร็จแล้วในข้อที่หนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่สองค่ะ เครื่องหมายที่ดำเนินการนะคะ มีลบ มีหาร มีคูณค่ะ ในที่นี้เราก็จะทำหารก่อนนะคะ แล้วก็ทำคูณ จากนั้นจึงจะทำลบค่ะ อ่ะ เราทำหารก่อนนะคะ เราก็ไปตั้งในกระดาษทดเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ทีนี้เพื่อที่จะเป็นการง่ายเนาะ เราจะตัดศูนย์ทิ้งหนึ่งคู่นะคะ ก็จะเหลือ สี่พันแปดร้อยสามสิบ หารด้วยสองนะคะ สองอะไรให้ได้สี่ก็สอง สอง สี่ สี่ลบสี่เหลือ เหลือศูนย์ ดึงแปดลงมา สองอะไรให้ได้แปดก็สอง สี่ แปด แปดลบแปดลบศูนย์ ดึงสามลงมา สองอะไรให้ใกล้เคียงสามก็สอง หนึ่ง สอง สามลบสองเหลือหนึ่ง ดึงศูนย์ลงมา สองอะไรให้ได้สิบก็สอง ห้า สิบ ลบกันเหลือศูนย์ค่ะ ได้ผลลัพธ์คือ สองพันสี่ร้อยสิบห้า เป็นคำตอบของสองอันนี้ที่หารกันนะคะ ตัวอื่นที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเราก็เขียนลอกรอไว้นะคะ อ่ะ ลบกับ สองพันสี่ร้อยสิบห้า อันนี้ไม่งงเนาะ สองพันสี่ร้อยสิบห้า มาจากไหน มาจาก สี่หมื่นแปดพันสามร้อย หารด้วย ยี่สิบ นะคะ อ่ะ แล้วก็คูณ สิบสี่ อ่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำคูณต่อได้เลย ไปคูณในกระดาษทดนะคะ สี่ห้ายี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่หนึ่งสี่บวกสองเป็นหก สี่สี่สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สี่สองแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ตัวคูณในหลักสิบ ผลลัพธ์ในหลักหน่วยเติมศูนย์ค่ะ เป็นเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นค่ะ หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณสองได้สองค่ะ จากนั้นทำการบวกค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกห้าได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกทดหนึ่งได้แปด เก้าบวกสี่ได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม ได้สามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ นะคะ เฉพาะคู่นี้นะคะ เรายังไม่ได้ทำอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเอาไปลบกับตัวตั้งที่อยู่จำนวนที่หนึ่งนะคะ คู่นี้คูณกันได้สามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบนะคะ ที่เราหามาเมื่อกี้นะคะ อ่ะ จากนั้นเราก็ดำเนินการในขั้นสุดท้ายก็คือการลบนั่นเอง อ่ะ เราก็ลบกัน ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดค่ะ ห้าลบแปดไม่ได้ก็ไปกระจายจากหกมาค่ะ ห้าก็เป็นสิบห้า หกก็เป็น ห้าค่ะ สิบห้าลบแปดเหลือเจ็ด ห้าลบสามเหลือสอง เจ็ดลบสามเหลือสี่ ได้คำตอบคือ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ อ่า ต่อไปข้อที่สามค่ะ อ่ะ เครื่องหมายดำเนินการนะคะ มีหาร มีบวก มีคูณค่ะ มีหาร มีบวก มีคูณ อ่า ในที่นี้เราจะทำหารก่อนเป็นขั้นตอนแรกนะคะ จากนั้นจึงจะคูณและบวกในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ อ่ะ เราลอกโจทย์ก่อนเลยค่ะ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ หาร สามสิบเอ็ด บวก หนึ่งพันห้าร้อย คูณ สิบเจ็ด อ่ะ หารก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้เราก็ใช้สูตรคูณแม่สามสิบเอ็ดนะคะ เราก็ไปหาจากใน Google นะคะ สามสิบเอ็ดอะไรให้ได้สามไม่มี แต่สามสิบเอ็ดอะไรให้ได้สามสิบเอ็ดก็คือสามสิบเอ็ด หนึ่งครั้งได้สามสิบเอ็ดค่ะ ลบกันเหลือศูนย์ ดึงเจ็ดลงมา สามสิบเอ็ดอะไรให้ได้เจ็ดไม่มีใส่ศูนย์ค่ะ ใส่ศูนย์ที่ผลลัพธ์นะคะ จากนั้นดึงสี่ลงมากลายเป็นเจ็ดสิบสี่ สามสิบเอ็ดอะไรใกล้เคียงเจ็ดสิบสี่ก็คือสามสิบเอ็ด สอง หกสิบสองค่ะ เจ็ดสิบสี่กับหกสิบสองลบกันเหลือ สิบสองค่ะ ดึงสี่ลงมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดอะไรให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็คือสามสิบเอ็ด สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ค่ะ อ่ะ ก็แสดงว่าคู่หน้านะคะหารกันได้หนึ่งพันยี่สิบสี่นั่นเอง เราก็เติมลงไปเลย หนึ่งพันยี่สิบสี่ บวก หนึ่งพันห้าร้อย คูณ สิบเจ็ด จากนั้นคู่ที่เราจะทำถัดมาก็คือคูณค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย คูณ สิบเจ็ด อ่ะ อันนี้นะคะ เหมือนจะเยอะ แต่ถ้าเราลองดูดีๆนะคะ เราจะให้ สิบเจ็ด เป็นตัวตั้งเนาะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเราคูณแบบห้อยศูนย์ไปเลยนะคะ คูณแบบห้อยศูนย์ก็คือศูนย์เนี่ยเราเขียนคำตอบรอไว้ได้เลย เราไม่ต้องไปดำเนินการคูณนะคะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม ห้า หนึ่ง ห้า บวกสามเป็นแปด ต่อไปหนึ่งในหลักสิบก็คูณค่ะ หนึ่งคูณเจ็ดได้เจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง ตรงนี้ก็ใส่ศูนย์ทั้งสามตัว แล้วเราก็บวกกันตามปกติค่ะ อ่า พอคูณออกมาแล้วได้ผลคูณออกมาคือ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นั่นเองค่ะ เราก็เขียนเติมลงไป อ่า จากนั้นเราก็ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำมาบวกกันนะคะ เราก็ไปบวกกันในกระดาษทด อ่ะ นี้เราก็เขียนต่อมาเลย บวกกัน ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ศูนย์บวกสองได้สอง ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก สองดึงลงมา ได้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ อ่ะ ก็เขียนตอบเลขไทยเลยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ